เบิ่งเพราะว่าถ้ามันบ่อัปจังซี่สมมุติเนาะเพิ่นใช้เอาเป็นเวอร์ชัน1 2 3 4เวอร์ชันล่าสุดก็เป็นเวอร์ชันที่4จังซี่เฮายังใช้1อยู่จังซี่นะครับมันก็บ่เร็วไปนำหมู่บ่ทันได้เว้าซะง่ายๆเว้านำหมู่บ่รู้เรื่องอะนะ <laughs> แต่ยังอยู่อันเวอร์ชันที่1อยู่จังซี่นะครับเอ้าก็ลองเบิ่งนะครับให้ลูกหลานผู้ใดเก่งเก่งหมดซุมื้อนี้นะครับ เด็กเล็กเด็กน้อยนี่ฮู้จักเบิดนะครับก็ให้ลองเบิ่งกันนะครับผู้ใดเข้าไปอัปเดตเป็นกะลองเข้าไปเบิ่งนะครับอ่ะข้อ2นะครับลบแอปที่ไม่ได้ใช้นะฮะบางที่เฮาโหลดแอปมาใส่แอปบางแอปนะก็ใส่เป็นเฉพาะกิจใส่แล้วๆก็บ่ได้ลบมันก็ยังค้างเครื่องอยู่จั่งซั้นนะครับมันก็กินเขาเอิ้นว่ากินความจำนะครับก็เฮ็ดให้โทรศัพท์ช้าได้คือกัน ข้อ3ครับลบไฟล์ที่ไม่จำเป็นนี่ไฟล์ที่ไม่จำเป็นเอาใส่ไงรูปภาพนั่นแหละครับผู้ลางคนก็มักถ่ายรูปถ่ายหลายถ่ายเก็บไว้เบิ่ง ผมก็คือการเก็บไว้เบิ่งเนาะเลื่อนเบิ่งโดนๆไปก็มาเบิ่งมันได้พอได้ ยิ้มได้หัวอยู่แต่ว่าถ่ายไว้หลายๆของความจำเต็ม <laughs> ความจำก็บ่หลายนะครับความจำเต็มก็ลองเลื่อนลงไปเบิ่งนะครับว่าอันใดเป็นตาลบได้บ่จังซี่เนาะครับบางทีเฮาถ่ายไว้ซ้ำๆกัน ลบเบิ่งนะครับเพราะว่ามันเต็มมันช้าเด้มันปัดบ่อยากไปแล้วเด้ห่าลางเที่ยนะ <laughs> หมุนติ้วติ้วอยู่นะ <laughs> นะครับก็ลองเบิ่งนะครับลบไฟล์ที่ไม่จำเป็นนะครับทั้งไฟล์รูปภาพไฟล์วิดีโอนำแน่ผู้ลางคนมันก็ถ่าย ไปวัดไปว่าเนี่ยถ่ายทอดกฐินผ้าป่าถ่ายไว้นะครับถ่ายไว้เบิ่งนะครับเนาะก็ลองเบิ่งนะครับว่าเป็นตาลบได้บ่ก็สิเฮ็ดให้เครื่องเฮาเร็วขึ้นนะครับ ข้อ4นะครับ Clear Cache นะฮะ Clear Cache อันนี้ค่อนข้างลึกนะครับบ่เว้าถึงดีกว่านะครับมันเป็นรายละเอียดทางเทคนิคนะครับอันนี้ก็ช่วยได้บ่หลายปานใดนะครับ แล้วก็ใช้ micro SD นะฮะ ในความเร็วสูงคือใส่การ์ดความจำนะครับมันสิมีเวอร์ชันของ micro SD ที่มีความเร็วสูงอยู่บ่เป็นหยังเอาบ่บอกถึงอ่ะอันสุดท้ายครับล้างเครื่องว่าซั่นแฟกล้างเครื่องว่ามันเอาไปล้างซันไลต์เด้ <laughs> เทน้ำลงจากล้างเครื่องนะบ่าวอาจบอกว่าล้างเครื่องนี่มันสิเร็วขึ้นว่าซั่นเปิดก๊อกน้ำสาดใส่เลยบัดนี้ซันไลต์ใส่ <laughs> บ่แม่นนะครับอย่าไปล้างจังซั่นเด้อได้เคียงใหม่เด้ <laughs> ล้างเครื่องนะครับก็คือ ตั้งค่าโรงงานนะครับ for factory reset นะฮะการล้างเครื่องอันนี้ก็ค่อนข้างลึกอยู่ก็ลองให้ลูกหลานเบิ่งให้นะครับสำหรับผู้ใดที่บ่เก่งนะครับล้างเครื่องให้แม่แน่สิเด้อมันใส่บ่ได้อย่างนี้นะครับเนาะก็ลองเบิ่งว่าโทรศัพท์เฮาพอไปได้บ่นะครับ อันนี้วิธีที่7อันนี้บ่แน่ <laughs> อันนี้ในที่อ้างอิงเพิ่นบ่มีบอกแต่ว่าบ่าวอาจบอกเองว่าซื้อใหม่เลยนะครับ <laughs> เร็วแท้นะครับอันบ่แม่นก็เว้าเรียนนำแน่แล้วก็คือว่าบางที่โทรศัพท์เฮาก็มีอายุการใช้งานเนาะครับใช้มา 2-3 ปีจังซี่ก็ถือว่า คุ้มแล้วเด้ครับซื้อจักพันจักพันก็ว่ากันไปแต่ว่า 2-3 ปีนี่มันอาจจะไปนำหมู่บ่ไหวแล้วล่ะเข็นบ่ไหวแล้วว่าเถาะเขาเว้าพื้นถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็บักอันซุกยู้นะแหมซุกยู้กระตุกพุ่นล่ะไปคัน เปรียบเทียบโทรศัพท์กับมอไซค์เนาะครับ <laughs> ก็ลองเบิ่งนะพอเป็นตาซื้อใหม่ไปถ้ายังใช้ได้อยู่ก็สะดวกใช้ก็สะดวกใช้ต่อไปนะครับแล้วก็ บ่ นะครับเป็นเรื่องของการใช้โทรศัพท์ที่มันช้ามันเร็วนะครับถ้าผู้ใดช้าๆหมุนติ้วๆอยู่ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ ตามวิธีนี้ แล้วก็อีกเรื่องนึงคือการ ประหยัดแบตโทรศัพท์นะครับบางคนบางเครื่องมือถือเอาแบตเบิดเร็วแท้เบิดไวแท้นะครับ มาเบิ่งข้อพวกนี้เบิ่งนะครับ ว่าเฮาตั้งค่ากันจังใดนะครับข้อแรกครับตั้งค่าให้หน้าจอปิดเร็วขึ้นก็คือล็อกหน้าจอแหละครับ บางที่เฮาเปิดล็อกหน้าจออัตโนมัติไว้อาจจะล็อกบางคนตั้ง15วินาที30วินาที1นาทีก็มีลองตั้งค่าให้มันเร็วที่สุดหรือว่า ไอ้ที่มีเวลาที่เหมาะสมกับเฮาที่เฮาสิได้ใช้นะครับ ประมาณ10วิ15วิก็ว่ากันไปนะครับ ลดความสว่างของหน้าจอครับข้อต่อมาบางคนตั้งค่าแสงมันมีการตั้งค่าแสงด้วยครับ บางคนอาจจะบ่รู้นะฮะว่าความสว่างของหน้าจอเฮาก็ปรับได้บางคนเพิ่นตาบ่ดีแนมเห็นก็เปิดแจ้งๆเปิดมืดๆไว้นะฮะก็ลองเบิ่งก็ถ้าใส่แสงหลายมันก็ใส่แบตเตอรี่เยอะนะครับถ้าใส่แสงหน่อยมันก็ประหยัดแบตลงไปคือจังเขาเปิดไฟฉายครับเปิดหุ่งแห้งนะครับมันก็สิเบิดแบตเร็วนะครับ ข้อต่อมาครับ ตั้งค่าความสว่างให้เปลี่ยนโดยอัตโนมัติอันนี้ก็เป็นอีก option นึงนะครับบางเครื่องเพิ่นมี option กลางคืนเด้ค่ำมาแลงมา6โมงแลงนี่โทรศัพท์มันก็เก่งคือกันนะครับ6โมงแลงมาทุ่มนึงมันเปลี่ยนหน้าจอเฮาเองแล้วเด้มันลดแสงสว่างเองจอมืดเองนะครับ ฟังก์ชันนี้ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ ปิดเสียงหรือการสั่นของแป้นพิมพ์เป็นหยังปิดเสียงแล้วก็สั่นนี่ประหยัดแบตขึ้นบ่ครับประหยัดแบตขึ้นนิดนึง ซอยได้อยู่นะครับระดับหนึ่งนะครับการสั่นเพราะการสั่นมันก็ใส่ไฟคือกันสั่นมอเตอร์นะครับมอเตอร์ข้างในมันก็สั่นอืดๆอย่างนี้นะเวลาเรากดแป้นพิมพ์บางคนเพิ่นมักเนาะมันสั่นมันก็ม่วนติล่ะ <laughs> บ่าวอาจก็ม่วนคือกันมันสั่นนี่มันดึดๆมือนะครับนี่ก็เฮาก็กดเนาะตอกแตกตอกแตกมันก็สั่นในมือลองปิดเบิ่งนะครับว่าจะซอยได้บ่นะครับก็สิซอยในเรื่องของการประหยัดแบตเตอรี่อีกนะครับ ข้อต่อมาครับเปิดแบตเตอรี่แบบปรับอัตโนมัตินะฮะก็คือบางรุ่นนะครับมีการโหมดประหยัดพลังงานเด้ว่าเราจำเป็นต้องใช้โหมดปกติบ่นะครับถ้ามีโหมดประหยัดพลังงานก็ลองใส่เบิ่งนะครับว่ามันสิได้ช่วยเราประหยัด หลายปานใดบางคนนะครับเพิ่นเดินทางอาจจะบ่ได้ชาร์จเบิดมื้อนะครับเดินทางหรือว่าทำธุระทำ ภารกิจอาจจะบ่ได้ชาร์จบางคนมีเครื่องชาร์จติดตัวนะครับก็ดีไปแต่ถ้าลืมเครื่องชาร์จก็อาจจะใส่เป็นแบบเปิดแบตเตอรี่แบบอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายครับ เปิดธีมมืดนะเปิดธีมมืดว่ามันธีมมามืดเด้ ธีมมืดธีมนั่นเองนะครับธีมหรือว่าฟังก์ชันของการแบบ จากเท่าที่เคยเบิ่งแอปต่างๆบ่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube นะครับจะมีธีมมีธีมเนี่ยว่าเป็นของเรื่องของความสว่างนะครับ เป็นจากที่เราเคยเป็นหน้าจอพื้นหลังเป็นสีขาว ก็จะเป็นพื้นหลังสีดำนั่นคือธีมมืดนั่นเองครับ ก็สองเรื่องหลักๆครับสำหรับวิธีเกี่ยวกับมือถือที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงนี้ช่วงแรกกันนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้พักฟังเพลงกันจักบึดนะครับ เดี๋ยวกลับมาในช่วงต่อไปของรายการครับ